สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี นำนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีดรสมชายงามสุขสวัสดิ์ ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี นำนักเรียนนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมค่าย สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ศึกษาเรียนรู้นวัตวิถีชุมชน เกิดจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในท้องถิ่น นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดี โดยนำหลักธรรมคำสอนของศาสนา มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ซึ่งในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้ ณ ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เรียนรู้การทำเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ และการปรุงดิน โดยวิทยากรจากศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม และทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ การปลูกป่าด้วยซีดบอล โดยการผสมดิน ปุ๋ย และเมล็ดพันธุ์ ปั้นเป็นก้อนนำไปตากแห้ง และปลูกโดยใช้วิธีโยน ซึ่งเป็นการเลียนแบบธรรมชาติ โดยวิทยากรเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติราชบุรี และได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทย เสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ โดยร้อยโทสุรชัยกาดเกษม และชุดปฏิบัติการ กิจการพลเรือนกองพลพัฒนาที่หนึ่ง ค่ายศรีสุริยวงศ์ และในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกหมอนเลี้ยงไหม ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศึกษาการปลูกหม่อน การเลี้ยงไหม ประโยชน์ของมัลเบอรี่ และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ โดยนางสมพรแก้วคนตรง และในช่วงบ่าย ได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมศึกษาแหล่งธรรมะ ณ วัดหนองหมี ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เพื่อฟังเทศน์และนำหลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธ ไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในการครองตน เพื่อให้เป็นพลเมืองดีต่อไป